เอาปลาร้ามาสักสองช้อนไป
โอ้ เอา แม่บอกไอ้แม่ถ้ามันกินใจ แม่เครื่องปั่นนี้ก็เอามาเนาะ
อืม
มันปั่นได้ปะล่ะ
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้ว่าปั่นได้ไหม
เจอเครื่องเข้าไป เครื่องผัดนี้ก็เต็มกระปุกเลยนะ
อืม
มันจะปั่นไปดิ
จะได้ชาร์จแบตเลยนะ
ผัดขี้เมาตับหมูนะครับส่วนผสมก็จะมี ตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะหอมแดงกระเทียมนะครับ ปั่นให้เข้ากันนะฮะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบนะครับ ใส่น้ำตาลน้ำปลานะครับชูรสผงปรุงรสนะฮะ แล้วก็น้ำมันหอยนะฮะ ผัด ให้เข้ากันนะฮะ แล้วก็ใส่ตับลงไปนะครับ ก็ส่วนผสมก็จะมีประมาณนี้เลยนะฮะมีแค่นี้เลยนะครับปรุงรสตามชอบทำง่ายๆนะฮะเร็วทันใจนะครับ
ปัดโธ่ ไม่ได้พ่อ ได้แม่นี่หว่า
เหมือนกัน
พอสุกได้ที่นะครับก็ใส่ใบมะกรูดปิดท้ายนะครับเพื่อเพิ่มความหอมของผัดขี้เมาตับนะครับตับหมูนะฮะวันนี้เป็นตับหมูนะครับวัตถุดิบของเรานะครับ
โดงสุกแล้ว
ทำไมต้องทำปากเบี้ยวเลย
สุกแล้วสุกแล้ว
โอ้ มันก็มีเหรอเนาะอันนี้น้อย เอาหนูซื้อหนูซื้อเป็นแบบดึงมาอยู่บ้านหนูนะเอาไว้ทำกิน
เอาไว้แบบ ทำคอนเทนต์
อันนี้แบบคนทำแบบแต่หนูซื้อมันใช้มือดึง
ไม่ได้ชาร์จแบตมาถึงปุ๊บเอามาใส่เลย แบตหมดเลย
พาไหมจ๊ะ อ้าวอ้าว
โอ้ย
ใส่เฮ้ย เฮ้ยแล้วไปเอาผ้าเช็ดให้เรากัน ไปพี่โดนอะไร แล้วทำไมพี่โดไม่อยู่ข้างใน
โอ้เลื่อนเลย เลือกไม่รู้เรื่องอะไรเลย
มันเขายื่นไปตั้งนานแล้ว อ้วนตับตนนี่ละ
ผัดขี้เมาหมู
เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวจะไปทำเอาคืนเองของเรา
ขอน้ำหน่อย เรื่องอ่ะเช็ดดีๆที่หลังจะไปทำหกอีก
เอา
พี่โด่งเอา
ซีอิ๊วดำ
เอาเค็มหรือว่าเอาอร่อย
ซีอิ๊วดำ
เอาเหรอ ได้ก็เนี่ย
นี่
จะเข้าอ่ะเอาเอาเข้าไป จะใช้พื้นที่ไรเนี่ยแม่เวลาเดินนะ
ซอสน้ำมันหอยอยู่ใส่ไอ้ในนั้นน่ะที่เอ็นบีบนะ
อันไหนอันเนี้ยนะ
เออนั่นน่ะซอสน้ำมันหอย ใส่เลยอยู่ในถุงมีเยอะแยะไม่ต้องขี้ถี่หรอกใส่อะไร
มันเค็มหรือเปล่า มันจะเค็มหรือเปล่า
เค็มไม่เป็นไรหรอกหนงชอบ
พี่น้องสุกแล้ว
จ้าแม่จ้าเลือกได้ดูได้เลยจ้า
ใส่หน่อยเดียว
ข้าวหมูสับไข่ดาวไหมจ้าผัดใหม่ๆร้อนๆเลยจ้า
ฝีมืออาจารย์ครับ
ครับนี่
อาจารย์เรียกว่าอะไรเนี่ยอาจารย์
ผักกับ
กระเทียม นี่เรียกว่าผัดตับเลยอาจารย์
ผัดขี้เมาตับครับ
ผัดขี้เมาตับครับผม ดูฝีมืออาจารย์ก็นะครับอร่อย
โอ้ย กินสักทีเถอะ
เดี๋ยว อื
อีกอีกอีกโอ้โหพี่ไม่พอมันต้องอีกคำนึง
ม อืม
อ๋อนี่เย็นเย็นเลย
อ
อืมื
มอืม
เออ
อืม
อืมเอาผักกลับผักกลับ
อืม